สวัสดีค่ะ หนูชื่อมะยมค่ะ อันนี้มะยมตัวเมีย มะยมค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ ผมชื่อขนุนครับ ขนุนอ้ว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 นเจ้าขนุนอ้วนอ้วนสวัสดีค่ะ หนูชื่อน้องมะขามค่ะ มะขามน้อยน่ารักอืมสวัสดีครับ ผมชื่อทุเรียนครับผม ทุเรียนครับ ทุเรียน ทุเรียนครับผม ตุ๊บอืม